ชัดเจน ดู๋ สัญญา ลั่นไม่ชอบมีเรื่องกับใคร อย่ามาหาเรื่องโรงเรียนผมเลย กรณีกระแสดราม่าฟุตบอลจตุรมิตรสามัคคีครั้งที่ สามสิบ และ สี่ ของสถาบัน คือสวนกุหลาบวิทยาลัย กรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย อัสสัมชัญ และเทพศิรินทร์ ซึ่งในโลกโซเชียลได้มีการเรียกร้องให้ยกเลิกการแปรอักษรในการแข่งขันฟุตบอลจตุรมิตร ประเด็นดังกล่าวทำให้เหล่าศิษย์ปัจจุบันและศิษย์เก่าของทั้งสี่สถาบันต่างออกมาแสดงความเห็นกันอย่างมากมายในหลายๆแง่มุม ซึ่งล่าสุดดู๋ สัญญาคุณากรพิธีกรคนดัง ซึ่งเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนสวนกุหลาบ ออกมาโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กแสดงความเห็นว่า ผมเป็นคนไม่ชอบมีเรื่องกับใคร แต่ทำไมผมมีความรู้สึกว่าประโยคที่ได้ยินจากเรื่องนี้มันตรงกับที่รู้สึกว่าคุณอย่ามาหาเรื่องกับโรงเรียนของผมเลย คุณไม่เคยรับรู้ถึงเกียรติภูมิของโรงเรียนความอดทนความเสียสละ การภาคภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนที่จะสร้างเยาวชนที่มีเกียรติมีรากเหง้ามีกำลังสติปัญญาและมีความเป็นมนุษย์ ทั้งหมดต้องถูกหล่อหลอมโดยหลายช่องทางหลายกิจกรรม มีทั้งยากและง่ายทั้งเหน็ดเหนื่อยและลำบาก โปรดรับรู้ว่านักเรียนสวนกุหลาบจะรักษาความถูกต้องจากการแอบแฝงผลใดๆจงรักษาเกียรติของโรงเรียนเสมอไป ผมคือนักเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย